มาแล้วครับข่าวที่กำลังเขย่าโลกการเงิน แต่สื่อใหญ่ไม่กล้าพูดถึง ทรัมป์กำลังปล้นเฟดกำแพงที่ป้องเงินดอลลาร์กำลังจะถูกทุบทิ้ง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องการเมือง แต่มันคือการรีเซ็ตความมั่งคั่งของคนทั้งโลก และถ้าคุณถือเงินสดหรือสินทรัพย์ที่อิงกับดอลลาร์อยู่ คุณต้องดูคลิปนี้ให้จบ เพราะอเมริกากำลังจะกลายร่างเป็นตุรกี หายนะ hyperinflation กำลังจะมาถึง
ซึ่งราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ราวสัก 70 เหรียญนะครับ แต่มันอาจจะไปถึงเป็นหลักร้อย150ในอนาคต ซึ่งการอัดฉีดสภาพคล่องตรงนี้เนี่ยอาจจะยาวเกิน 12 เดือนนะครับ เป็นช่วงที่เรียกว่า super cycle เนี่ยนะ โอกาสการตอบแทนเนี่ยมันจะสูงมากกว่าที่เคยนะครับ ตอบแทนประมาณ 500%ถึง 1,300%นะครับนั่นจะเห็นได้ว่าตัวแบงก์นี้เนี่ยครับจะมีโอกาสอีกมหาศาลในการเติบโตของจำนวนลูกค้าก็ตามนะครับ หรือว่าต่อหัวก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Economic Life ที่จะมาพูดถึงการเงินและเศรษฐกิจ พบกับผม แอดคิม วันนี้ผมจะมาเจาะลึกประเด็นร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ เบื้องหลังการเมืองที่กำลังจะทำลายระบบการเงินโลกที่เราคุ้นเคย และเปิดโปงแผนลับที่กำลังจะทำให้ดอลลาร์ไร้ค่าเหมือนเงินตุรกี เพื่อนๆครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ อเมริกาในตอนนี้ก็เหมือนกับคนที่ดูภายนอกแข็งแรงดี แต่ความจริงแล้วกำลังป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายที่ชื่อว่าหนี้สิน ข้อมูลล่าสุดณวันที่ 1 กันยายน 2568 จากกระทรวงการคลังสหรัฐยืนยันว่าภูเขาหนี้ก้อนนี้มันใหญ่เกินกว่าจะเยียวยาได้แล้ว ตัวเลขหนี้สาธารณะพุ่งทะยานผ่าน 37.3 ล้านล้านดอลลาร์ไปแล้ว หรือถ้าดูจากข้อมูลของธนาคารกลางเซนต์หลุยส์ณสิ้นไตรมาส 2 ปี 2025 ก็อยู่ที่ประมาณ 36.21 ล้านล้านดอลลาร์ และสิ่งที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้นก็คือ ค่าใช้จ่ายในการจ่ายดอกเบี้ยเพียงอย่างเดียว สูงถึง 1.013 ล้านล้านดอลลาร์ต่อปี นี่ไม่ใช่หวัดหรืออาการแพ้ แต่คือความเจ็บปวดที่กัดกินร่างกายเศรษฐกิจอเมริกาไปทุกวัน และทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ มันสำคัญเพราะเมื่อมีหนี้มหาศาลขนาดนี้ รัฐบาลก็มีทางเลือกแค่ 2 ทาง คือ 1. ขึ้นภาษีอย่างมหาศาล ซึ่งนักการเมืองไม่มีใครอยากทำแน่ ๆ หรือ 2. พิมพ์เงินเพิ่มเพื่อไปจ่ายหนี้เก่า ซึ่งนักวิเคราะห์อย่างปีเตอร์ชิฟเปรียบเทียบสิ่งนี้ว่าเหมือนกับการฉีดมอร์ฟีนเพื่อระงับความเจ็บปวดชั่วคราว แต่มันไม่ได้รักษาอาการป่วยให้หายขาด และยังทำให้ปัญหาเลวร้ายลงไปอีก แล้วไหนจะเรื่องเงินเฟ้ออีก ตัวเลข Core CPI หรือเงินเฟ้อพื้นฐานล่าสุดในเดือนกรกฎาคม 2568 ที่เพิ่งประกาศออกมา ยังคงติดหนึบอยู่ที่ 3.1% ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายของเฟดที่ 2%อย่างมีนัยยะสำคัญ เงินเฟ้อพื้นฐานที่ตัดราคาอาหารและพลังงานออกไปแล้ว ยังสูงอยู่แบบนี้ แปลว่าปัญหาไม่ได้เกิดจากปัจจัยภายนอกแล้ว แต่มันได้แทรกซึมเข้าไปในโครงสร้างเศรษฐกิจอย่างลึกซึ้ง ทั้งในค่าเช่าบ้าน ค่าจ้างแรงงาน และค่าบริการต่างๆ ซึ่งสิ่งนี้มันก็คือเชื้อไฟที่พร้อมจะระเบิดได้ทุกมื้อ แล้วเชื้อไฟนี้จะถูกจุดโดยใคร นี่แหละครับคือประเด็นสำคัญ เพื่อนๆที่ติดตามข่าวต่างประเทศคงจะคุ้นชื่อประธานาธิบดีเรเจป ตายิป แอร์โดอันของตุรกีดีนะครับ ท่านผู้นำคนนี้มีแนวคิดที่ไม่เหมือนใครว่า ดอกเบี้ยสูงทำให้เงินเฟ้อ ซึ่งขัดแย้งกับทฤษฎีเศรษฐศาสตร์แบบดั้งเดิมโดยสิ้นเชิง แล้วสิ่งที่ท่านทำก็คือการเข้าแทรกแซงธนาคารกลางตุรกีอย่างต่อเนื่อง ปลดผู้ว่าการที่ขัดใจออกไปหลายคน และกดดันให้ลดดอกเบี้ยลงอย่างบ้าคลั่ง แม้ว่าเงินเฟ้อจะสูงขึ้นจนน่าตกใจก็ตาม แล้วลองหันกลับมาดูที่อเมริกา เมื่อโดนัลด์ทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดี สิ่งแรกที่เขาทำก็คือการแสดงความต้องการที่จะเข้าควบคุมเฟดอย่างโจ่งแจ้ง เขาพยายามปลดผู้ว่าการเฟดอย่างลิซ่าคุก โดยตรง ซึ่งเป็นครั้งแรกใน 112 ปีที่ประธานาธิบดีสหรัฐพยายามทำแบบนี้ ทรัมป์ต้องการให้เฟดลดดอกเบี้ยลงอย่างรุนแรงถึง 3%หรือ 300 basis point เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนการเลือกตั้งครั้งหน้า ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังอย่างจอห์น ฟาวส์อดีตที่ปรึกษาของเจอโรม พาวเวล ได้ออกมาเตือนว่า ความเป็นอิสระของเฟดตอนนี้แขวนอยู่บนเส้นด้าย นี่มันเหมือนบทละครเรื่องเดียวกันเลยครับ แค่เปลี่ยนตัวแสดงและสถานที่เท่านั้น ถ้าใครยังไม่เห็นภาพ ผมอยากให้ดูหนังตัวอย่างของตุรกี เมื่อการเมืองเข้าครอบงำการเงินนี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ค่าเงินลีรา เมื่อปี 2018 ค่าเงินลีราอยู่ที่ประมาณ 4.8 ลีราต่อดอลลาร์ แต่ล่าสุดณวันที่ 1 กันยายน 2568 นี้ ค่าเงินร่วงไปอยู่ที่ประมาณ 41 ลีราต่อดอลลาร์แล้ว นั่นหมายความว่าเงินเก็บของคนตุรกีหายไปเกือบ 10 เท่าภายในเวลาไม่กี่ปี เงินเฟ้อของตุรกีเคยพุ่งทะยานถึงจุดสูงสุดที่ 85.55%ในเดือนตุลาคม 2022 แม้ว่าตอนนี้ตัวเลขจะลดลงมาเหลือประมาณ 33.95%ในเดือนสิงหาคม 2025 แต่ก็ยังเป็นตัวเลขที่สูงจนน่าตกใจอยู่ดี และความเดือดร้อนของประชาชน ผู้คนในตุรกีที่เคยมีเงินเก็บต้องเห็นเงินของตัวเองกลายเป็นเศษกระดาษในทั่วค่ำคืน พวกเขาต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อซื้อของกินของใช้ในชีวิตประจำวัน มันคือหายนะทางเศรษฐกิจที่ประชาชนทั่วไปต้องเผชิญหน้า นี่คือสิ่งที่นักวิเคราะห์กำลังเตือนว่า หนังตัวอย่างนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับเงินดอลลาร์ ปกติแล้วเวลาโลกเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ เงินจะไหลเข้าหาดอลลาร์เสมอ ตามทฤษฎีที่เรียกว่า The Dollar Smile Theory หรือทฤษฎีรอยยิ้มของดอลลาร์ ที่บอกว่าไม่ว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะแข็งแกร่งด้านขวาของรอยยิ้ม หรืออ่อนแอจนเกิดวิกฤตโลกด้านซ้ายของรอยยิ้ม ดอลลาร์จะแข็งค่าเพราะเป็นที่หลบภัยสุดท้ายเสมอ
แต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในเดือนเมษายน 2568 นี้ นักวิเคราะห์สังเกตเห็นว่าทฤษฎีนี้กำลังกลับด้าน เพราะวิกฤตครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากภายนอก แต่เกิดขึ้นที่หัวใจของสหรัฐเอง นั่นคือวิกฤตหนี้สินและวิกฤตความน่าเชื่อถือของเฟดเอง เมื่อที่หลบภัยไม่น่าเชื่อถืออีกต่อไป เงินทุนจะไม่ไหลเข้า แต่จะไหลออกอย่างกับคลื่นสึนามิ แล้วเงินทุนจำนวนมหาศาลที่กำลังไหลออกจากดอลลาร์กำลังจะไปที่ไหน มันไม่ได้ไปอย่างสเปะสปะกับ แต่มันกำลังมุ่งหน้าสู่ทางหนีฉุกเฉินที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างเป็นระบบแล้ว กลุ่ม BRICS 10 ตอนนี้กลุ่ม BRICS ที่มีสมาชิก 10 ประเทศ ได้ยกระดับความร่วมมือทางการค้าจนน่าตกใจ พวกเขาทำธุรกรรมระหว่างกันด้วยสกุลเงินท้องถิ่นได้ถึง 90%แล้ว และมีการพูดถึงระบบการชำระเงิน BRICS Pay รวมถึงมีการเผยแพร่ธนบัตรจำลองของสกุลเงินใหม่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่านี่ไม่ใช่แค่ความฝันลมๆแล้งๆอีกต่อไป นี่คือการสร้างทางหนีจากระบบดอลลาร์อย่างเป็นรูปธรรม ทองคำ การเคลื่อนไหวของธนาคารกลางทั่วโลกก็บอกอะไรบางอย่างครับ ประเทศยักษ์ใหญ่อย่างจีนและอินเดียกำลังลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ และหันไปสะสมทองคำในปริมาณมหาศาลแทน นี่ไม่ใช่แค่การเก็งกำไรฮะ แต่เป็นการย้ายเงินจากสินทรัพย์ที่กำลังจะหมดความน่าเชื่อถือ ไปสู่สินทรัพย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในอเมริกาไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ แต่มันคือการจุดชนวนวิกฤตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ วิกฤตหนี้สินมหาศาลกำลังจะถูกซ้ำเติมด้วยการทำลายเส้นเลือดใหญ่ของระบบการเงิน นั่นคือความน่าเชื่อถือของธนาคารกลาง เมื่อดอลลาร์สิ้นอิสรภาพ มันก็จะสิ้นความน่าเชื่อถือ และเมื่อดอลลาร์หมดความน่าเชื่อถือ ก็เท่ากับเป็นการรีเซ็ตระบบการเงินโลก และเป็นจุดจบของจักรวรรดิที่เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างแท้จริง โดยสรุปนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราได้เห็นภาพที่น่าขนลุก 3 เรื่อง เชื้อเพลิงรอการจุดไฟ อเมริกาตอนนี้มีปัญหาหนี้สินที่ใหญ่เกินจะแก้ไข และเงินเฟ้อที่ยังคงติดหนึบ ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่รอการจุดไฟ ผู้จุดไฟ ประธานาธิบดีทรัมป์กำลังทำในสิ่งที่ประธานาธิบดีเออร์โดวันเคยทำกับตุรกี นั่นคือการเข้าแทรกแซงและทำลายความเป็นอิสระของธนาคารกลาง และก็หายนะที่กำลังจะมา ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือ หายนะดอลลาร์ที่จะเดินตามรอยเงินลีราของตุรกี ซึ่งจะทำให้เงินดอลลาร์ที่เราใช้กันหมดความน่าเชื่อถือ และนำไปสู่การรีเซ็ตระบบการเงินโลก แต่ท่ามกลางความหายนะก็มีโอกาสอยู่เสมอครับ กูรูทองคำตัวยงอย่างพีเตอร์ชิฟออกมาตอกย้ำหลายครั้งว่า นโยบายเหล่านี้จะนำไปสู่เงินเฟ้อที่รุนแรง และแนะนำให้ย้ายเงินไปอยู่ในสินทรัพย์ที่สามารถป้องกันตัวเองจากเงินเฟ้อได้ และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ กองทุนระดับโลกอย่าง Harvard Management Company ก็เพิ่งย้ายเงินก้อนใหญ่เข้าลงทุนในทองคำและบิตคอยน์อย่างมีนัยสำคัญ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่า เงินใหญ่กำลังมองหาทางหนีจากระบบเก่าแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด แอดคิมทนนี้ต้องขออภัย ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา แอดคิมจะนำไปปรับปรุงแก้ไข ส่วนใครสนใจติดตามข้อมูลการลงทุนเชิงลึกสำหรับโลกอนาคต คลิกสมัครสมาชิกห้องเรียนนักลงทุน ที่คุณจะได้เข้าถึง research บทวิเคราะห์หลักแสน ในราคาแค่ 450 บาท ตีลังกาคิดยังไงก็คุ้ม แถมไม่ต้องอ่านเองให้ปวดหัว เพราะมีคนเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย สนใจกดคลิกสมัครที่ข้างปุ่ม subscribe เลยนะครับ มาร่วมรู้ทันโลกอนาคตไปด้วยกัน แต่สำหรับวันนี้แอดคิมต้องขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ซึ่งราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ราวสัก 70 เหรียญนะครับ แต่มันอาจจะไปถึงเป็นหลักร้อย150ในอนาคต ซึ่งการอัดฉีดสภาพคล่องตรงนี้เนี่ยอาจจะยาวเกิน 12 เดือนนะครับ เป็นช่วงที่เรียกว่า super cycle เนี่ยนะ โอกาสการตอบแทนเนี่ยมันจะสูงมากกว่าที่เคยนะครับ ตอบแทนประมาณ 500%ถึง 1,300%นะครับนั่นจะเห็นได้ว่าตัวแบงก์นี้เนี่ยครับจะมีโอกาสอีกมหาศาลในการเติบโตของจำนวนลูกค้าก็ตามนะครับ หรือว่าต่อหัวก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ